นิทานสอนใจ เรื่องไก่ทองคำกับจีจี้จอมซน เช้าวันหนึ่ง จีจี้ตื่นแต่เช้าเพื่อจะออกไปเก็บไข่ไก่หลังบ้าน เธอเดินร้องเพลงไปเรื่อยๆ แต่แล้วก็ต้องหยุดทันที เพราะว่าในเล้าไก่มีสีแสงทองแวววาว สะท้อนแสงแดดระยิบระยับออกมา จีจี้รีบวิ่งเข้าไปดู เธอตาโตอ้าตาค้าง เพราะสิ่งที่เธอเห็นมันคือ ไข่ทองคำ ว้าว ไข่นี้ต้องพิเศษแน่ๆ หยิบไปให้ลุงดูดีกว่า เธอหยิบไข่แล้วรีบวิ่งเอาไปให้คุณลุงชาวนาดู ลุงดีใจมาก รีบเก็บไข่นั้นไว้ วันต่อมาไก่ตัวเดิมก็ออกไข่ทองคำอีก ทั้งลุงและจีจี้ผลัดกันเก็บไข่ทุกเช้า บ้านก็มีเงินมากขึ้น ชีวิตก็สบายขึ้น แต่ไม่นานความโลภก็แอบเข้ามาในใจลุง ลุงคิดว่าถ้าผ่าท้องไก่ดู คงเจอไข่ทองคำเต็มท้องไก่แน่
ลุงจะผ่าท้องไก่ จะได้ไข่ทองคำเยอะๆ ไม่ต้องรอเก็บวันละฟอง
อย่าทำเลยนะลุง การฆ่าสัตว์มันบาปนะ สงสารไก่ด้วย ลุงลังเลอยู่พักหนึ่ง แต่ก็เชื่อคำของจีจี้ เลยเลี้ยงดูไก่ตัวนั้นอย่างดีต่อไป ไข่ทองคำก็ยังออกทุกวัน และทั้งคู่ก็อยู่กันอย่างพอเพียง และมีความสุขตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภมากอาจทำให้เราสูญเสียสิ่งสำคัญที่มีอยู่